แขนอ่อนแรง ขาลากกำอะไรไม่ค่อยถนัด ขาก็แปร เรามีการกายภาพบำบัดแบบง่ายๆแค่สามท่าเองค่ะ ท่าที่หนึ่งหาผนังค่ะหาผนังบ้าน ตอนไหนก็ได้หาผนังบ้าน ด้านที่อาจารย์พับขาคือขาไม่มีแรงพับแขนก็คือแขนไม่มีแรงนึกออกไหมคะข้างนี้ไม่มีแรงเราจะทำยังไงขั้นตอนแรกสุด เรานำขาดี ขาดีคุมได้ปั๊บนี่ค่ะนะฮะคุมได้แขนดีก็คุมได้ จับขาที่ไม่ดีจับขาที่ไม่ดียกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นแล้วก็นี่อย่างนี้ มือนี้ก็จะช่วยก็ช่วยไม่ช่วยก็ไม่เป็นไร turn ขึ้นไปค่ะ turn ขึ้นไปจับ turn ขึ้นไป turn ขึ้นไปเป็นการบริหารไหล่ turn นะคะและข้างที่ไม่ดีเอายกช่วยกันกดตรงนี้นี่แล้วมือที่ดีกดตรงนี้แต่ถ้าจะให้สวยสลับมือกันจับมือมากดตรงนี้นี่เห็นไหมจับมือไอ้ข้างนี้มาจับขาตรงนี้ข้างดีกดตรงหัวไหล่ตรงนี้แล้วก็โยกไปเลยค่ะ หนึ่ง สองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเหตุผลที่อาจารย์ต้องเอาขาที่ไม่ดีอยู่ข้างบนเห็นไหมฮะมันจะมีช่องว่างเห็นไหมในการกระแทกเห็นไหมฮะนี่ค่ะช่องว่างเงี้ยเห็นไหมฮะมันจะกระแทกแล้วอย่างเงี้ยอือเงี้ยเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะจับเงี้ยแล้วมันกระแทกมันก็จะได้บริหารบริหารสะโพกไม่ให้เดินแล้วขาลากอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็จะทำให้สะโพกแข็งแรงขึ้นนี่ค่ะก็กระแทกอย่างเงี้ยนะคะนี่คือท่าที่หนึ่งนะท่าที่สองทำยังไงเอาคลายขาจับมาวางตรงนี้นี่นี่จับมันนี้นะมาวางตรงนี้นี่ นะคะวางให้มันเหมาะๆเลยนะวางให้มันเต็มเท้านะจับวางเงี้ยเนี่ย เนี่ยจับวางให้มันเต็มเท้าและเอามือที่ดีเนี่ยดึงไปเอามือที่มันไม่ดีเนี่ยเข้ามาข้างใน นี่ค่ะเข้ามาข้างใน แล้วก็งัดหนึ่งนี่เห็นไหม หลังต้องชิดนะหลังต้องชิดนะหลังต้องชิดนะสอง สาม สี่ ห้าแต่ถ้าจะให้ดีตรงนี้ได้แล้วนะตรงนี้พอมีแรงนะงัดมาเลย หนึ่ง สองเห็นไหมฮะเราเอามือเนี้ยประคองไว้มันจะได้ทำให้เข่าเนี่ยไม่ปวดและเข่าไม่ยึด เนี่ยค่ะ เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ และท่าสุดท้ายค่ะ ง่ายมากง่ายตรงไหนรู้ไหม เราเอาขาที่ไม่ดีเนี่ยวางไว้ก่อน แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนวดสะโพกค่ะนวดแล้วก็ดันไปเลยนี่เห็นไหมดันไปเลย ดันไปเลย นี่ค่ะเอามือลูดไปเลย ถ้าถ้ามือนี้ไม่มีแรงเอามือนี้ลูดค่ะเอามือนี้เป็นหลักก่อน ลูดไปเลยค่ะ ลูดไปเลยนี่ค่ะ ลูดไปเลยค่ะ สุดท้ายค่ะ คนที่ขาไม่มีแรง ระวัง foot drop foot drop ก็คือเท้าตกค่ะ ปกติเนี่ยเท้าเราจะเป็นอย่างนี้นะคะเนี่ยค่ะ นี่ค่ะเท้าเราจะตั้งแต่ถ้าคนขาไม่ดีเท้าอย่างเงี้ยก็กลายเป็นเวลาไปไหนเนี่ยเขาเรียก foot drop ศัพท์แพทย์เขาเรียก foot drop ก็คือเท้าเนี่ยมันตกอย่างเงี้ยเนี่ย เวลาเดินแทนที่จะเอาส้นเท้าลงไม่ใช่อ่ะเอาปลายเท้าลงซึ่งผิดค่ะวิธีก็คือห้ามให้ ปลายเท้ามันอยู่สูงกว่าส้นเท้าเพราะฉะนั้นนี่ค่ะวิธีก็คือเวลาดัดเนี่ยเอายางวงหรือเอาหนังยางเนี่ยมาผูกที่หัวนิ้วโป้งแล้วก็ดึงไว้เวลาลงเนี่ยให้ลงเอาส้นเท้าลงเห็นไหมฮะเขาเรียกว่าป้องกันการ foot drop และต่อไปก็จะมีโอกาสที่จะเดินได้ วันนี้ค่ะ ถ้าง่ายๆไม่ต้องใช้อุปกรณ์ใดๆคุณก็สามารถบริหารขาที่ลาก แขนที่อ่อนแรงกลับมาแข็งแรงได้แต่ตัวอาจารย์เองแนะนำว่าถ้าคุณ เหนื่อยล้าอ่อนเพลียต่ออาการที่เป็นอยู่และรู้สึกสิ้นหวังอาจารย์ขอแนะนำนะคะสมุนไพรที่ดีและมีประโยชน์ต่อระบบกระดูกข้อต่อเอ็นกล้ามเนื้อไม่มีอะไรดีไปกว่าเถาวัลย์เปรียงและเถาวัลย์เปรียงถึงคุณจะมีเอ็นกล้ามเนื้อดีแต่ระบบสูบฉีดคุณไม่ดีก็จะส่งผลทำให้การฟื้นตัวช้าลงเพราะฉะนั้นถ้ารักตัวเอง รักคุณพ่อคุณแม่รักคนที่อาจจะมีปัญหา อาการหลอดเลือดสมองผิดปกติอัมพฤกษ์อัมพาตแขนไม่มีแรงขาแปรหรือว่าขาลากก็ตามหรือว่าขาชาก็ตามเน้นค่ะปัญจขันธ์ ใบหม่อน เถาวัลย์เปรียง ก้านตอง และถ้าเสริมได้เสริมด้วยวิตามินและที่สำคัญไปกว่านั้น เราต้องออกกำลังกายตามที่อาจารย์บอกนะฮะปลอดภัยค่ะไร้โรคและก็โชคดีมีความสุขค่ะ